ข่าวเทคโนโลยีเพื่อการลงทุน รวบรวมโดยไอเดียลงทุน Apple เปิดตัว iPhone เอส อี สี่ รุ่นใหม่สัปดาห์หน้า ไม่มีการจัดงานแถลงข่าว มาร์ค เกอร์มันแห่งบลูมเบิร์กคนเดิมรายงานข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องว่า Apple น่าจะเปิดตัว iPhone เอส อี รุ่นใหม่หรือที่เรียกตอนนี้ว่า iPhone เอส อี สี่ ภายในช่วงต้นสัปดาห์หน้า และจะเริ่มขายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลย โดยไม่มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัว แต่ประกาศสินค้าใหม่ผ่านเว็บไซต์เท่านั้น iPhone เอส อี รุ่นปัจจุบันที่ขายอยู่เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และเป็น iPhone รุ่นเดียวที่ขายตอนนี้ ซึ่งไม่มี Face ไอ ดี ตามข่าวลือที่ออกมา iPhone เอส อี สี่ จะใช้บอดี้ของ iPhone สิบสี่ มี Face ไอ ดี ใช้ชิปโมเด็ม ห้าจี ที่พัฒนาขึ้นเอง กล้องหลัง หนึ่ง ตัว ชิป เอ สิบแปด ซึ่งน่าจะรองรับ Apple Intelligence ด้วย เพื่อให้สินค้าเป็นไปในแนวทางเดียวกันทั้งหมด สินค้าอื่นที่เกอร์มันบอกว่า Apple จะเปิดตัวพร้อมกันด้วยในครั้งนี้คือหูฟัง Powerbeats Pro สอง คาดว่ามีฟังก์ชันวัดอัตราการเต้นหัวใจ ออสเตรเลียก็พอกันยอดขายเทสลาเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า ลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยอดรวม สองพันยี่สิบสี่ ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลียเผยยอดขายรถยนต์ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า พบว่ายอดส่งมอบของเทสลาลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว เหลือส่งมอบได้ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คัน ปัญหาของเทสลาเกิดจากโมเดล สาม ที่ยอดขายลดลงหนักถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยอดส่งมอบโมเดล Y เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากดูตัวเลขทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดขายของเทสลาลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดขายของเทสลาลดลงหนักในหลายๆประเทศ ข่าวก่อนหน้านี้คือยอดขายในเยอรมนีตกลง ห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้านับรวมยุโรปทั้งหมดลดลง ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ DeepSeek มีผู้ใช้งานวันละ ยี่สิบสองจุดสอง ล้านรายแซงหน้าโต้เปาที่มี สิบเจ็ด ล้านรายภายใน สาม สัปดาห์แต่รายเดือนยังแพ้ โมเดล อาร์ หนึ่ง ของ DeepSeek กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง หลังจากเปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วและกลายเป็นแอปที่มียอดดาวน์โหลดมากที่สุดใน หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในจีน DeepSeek สามารถแซงหน้าโต้เปาซึ่งเป็นแอปด้าน เอ ไอ ที่พัฒนาโดย ByteDance และเคยเป็นแอปยอดนิยมอันดับหนึ่งในจีน ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ ไอ ซี พี ดอท คอม ระบุว่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมา DeepSeek มีจำนวนผู้ใช้งานต่อวันเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง ล้านคน แซงหน้าโต้เปาที่มีผู้ใช้งานต่อวันประมาณ สิบเจ็ด ล้านคน นอกจากนี้ในช่วง สาม สัปดาห์หลังการเปิดตัว DeepSeek สามารถดึงดูดผู้ใช้งานรายวันได้สูงถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคน เปรียบเทียบกับช่วงที่ OpenAI เปิดตัว ChatGPT ซึ่งใน ยี่สิบ วันแรกมีผู้ใช้งานต่อวันเพียง หนึ่งจุดสี่หก ล้านคนเท่านั้น แม้ว่าปัจจุบันโต้เปายังคงครองอันดับหนึ่งในตลาดจีนในแง่ของจำนวนผู้ใช้งานต่อเดือน โดยในเดือนมกราคมมีผู้ใช้งานประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก ล้านคนแต่ DeepSeek กำลังไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว โดยมียอดผู้ใช้งานต่อเดือนถึง สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านคน การเปิดตัวโมเดล เอ ไอ รุ่น วี สาม และ อาร์ หนึ่ง ของ ดี ซี สร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งซิลิคอนแวลลีย์และวอลสตรีทรวมถึงได้รับความสนใจอย่างมากในจีนทั้งจากผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ บริษัทคลาวด์ ธุรกิจต่างๆ และผู้ใช้งานทั่วไปที่ต่างหันมาใช้บริการของ ดี ซี กันมากขึ้นอย่างรวดเร็ว Pinterest ไตรมาส สี่ สองพันยี่สิบสี่ รายได้รวมทำสถิติสูงกว่าพันล้านดอลลาร์ครั้งแรก Pinterest รายงานผลประกอบการของไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ รายได้รวมเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเวลาเดียวกันในปีก่อนเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิแบบบัญชี จี เอ เอ พี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ เนื่องจากได้บันทึกผลประโยชน์ของรายการตั้งจ่ายเผื่อภาษี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ จำนวนผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบัญชี โดย หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบัญชีอยู่ในอเมริกาและอเมริกาเป็นรายได้หลัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ซี อี โอ Pinterest บอกว่าไตรมาสนี้เป็นครั้งแรกที่บริษัทมีรายได้ระดับพันล้าน สะท้อนว่าแพลตฟอร์มมีผู้ใช้งานกลับเข้ามาเป็นประจำมากขึ้นเรื่อยๆ California State University ซื้อ ChatGPT Edu แจกนักเรียนและพนักงานรวมกว่า ห้าแสน คน California State University มหาวิทยาลัยในสหรัฐที่มีขนาด ยี่สิบสาม วิทยาเขต ประกาศซื้อ ChatGPT Edu ให้กับนักเรียน สี่แสนหกหมื่น คน และเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยอีกกว่า หกหมื่นสามพัน คน นับเป็นดีลที่ใหญ่ที่สุดในแง่จำนวนผู้ใช้ของ OpenAI แม้ดีลนี้จะเป็นดีลใหญ่ที่สุดแต่ที่จริงก็มีมหาวิทยาลัยชื่อดังซื้อบริการ ChatGPT ไปให้บริการภายในองค์กรจำนวนมากก่อนหน้านี้ เช่น Harvard London Business School และมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด OpenAI ระบุว่าการใช้ปัญญาประดิษฐ์เป็นติวเตอร์ ช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น และการศึกษาของ Microsoft ก็พบว่าการที่แรงงานมีทักษะการใช้งานปัญญาประดิษฐ์ทำให้หางานง่ายขึ้นด้วย อีลอน มัสก์ให้หน่วยงานโดททำงานสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เอาสไตล์ซิลิคอนแวลลีย์มาใช้กับหน่วยงานรัฐ อีลอน มัสก์บอกให้พนักงานหน่วยงานโดททำงานวันละ สิบเจ็ด ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ หรือทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา ห้า วัน พูดง่ายๆ คือต้องทำงานสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เพื่อทำให้โดทมีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากกว่าหน่วยงานราชการแบบเดิม ที่ทำงานน้อยกว่าสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้น ขณะที่บางคนสนับสนุนแนวทางของมัสก์ แต่หลายคนก็ตกใจกับแนวคิดการทำงานที่มากขนาดนี้ เพราะมองว่าการทำงานอย่างหนักแทบไม่มีเวลาพักผ่อนอาจส่งผลเสียกับสุขภาพ บางคนยังมองด้วยว่าชั่วโมงการทำงานที่ยาวนานขนาดนี้ไม่ได้การันตีความสำเร็จที่มากขึ้น มัสก์เป็นที่รู้จักดีในฐานะคนที่ไม่เคยหยุดทำงาน เมื่อเขาเข้าควบคุมทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เขาออกคำสั่งให้พนักงานทำงานสัปดาห์ละ แปดสิบ ชั่วโมงทันที แต่สำหรับหน่วยงานรัฐบาลที่มีความสงบเงียบกว่าอุตสาหกรรมเทคยังคงเป็นคำถามสำหรับหลายคนว่าจะทำได้จริงหรือ Mistral บริษัท เอ ไอ ฝรั่งเศสเปิดตัวแชทบอท Le Chat จุดเด่นตอบเร็วกว่า Claude ChatGPT Mistral บริษัท เอ ไอ จากฝรั่งเศสเปิดตัวแอปแชทบอทชื่อ Le Chat ซึ่งตอนนี้สามารถใช้งานได้ผ่านเว็บไซต์และมีแอปให้ดาวน์โหลดทั้งบน Android และ iOS จุดเด่นของ Le Chat คือการตอบข้อความได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถตอบได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คำต่อวินาที ซึ่งเร็วกว่าคู่แข่งอย่าง Claude ที่ตอบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คำต่อวินาที และ ChatGPT ที่ตอบได้ แปดสิบห้า คำต่อวินาที ด้านคุณภาพของคำตอบ Mistral อธิบายว่าแอปนี้ใช้ข้อมูลหลากหลายเพื่อให้คำตอบที่แม่นยำ เช่นข้อมูลจากเว็บไซต์ สื่อมวลชนและโซเชียลมีเดีย นอกจากนี้ Le Chat ยังมีฟีเจอร์พิเศษเช่นการวิเคราะห์และทำความเข้าใจภาพหรือเอกสาร การช่วยเขียนโค้ดหรือแก้สมการคณิตศาสตร์ การสร้างภาพด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่งใช้ระบบที่ชื่อว่า Flux Ultra ซึ่งให้ภาพคุณภาพสูงกว่าแอปคู่แข่งอย่าง Grok หรือ ChatGPT Le Chat เปิดให้ใช้งานฟรีในจำนวนจำกัด และมีตัวเลือกแบบเสียเงินเช่น Le Chat Pro Team และ Enterprise สำหรับผู้ที่ต้องการฟีเจอร์เพิ่มเติมหรือใช้งานในเชิงธุรกิจ GitHub Copilot เปิดตัว Agent Mode แก้โค้ดจนเสร็จแล้วค่อยส่ง อนาคตผู้ใช้เปิด issue แล้วรอตรวจโค้ดได้เลย Microsoft ประกาศพัฒนา Windows MIDI Services ใหม่ทั้งหมด และเปิดให้ใช้งานฟรีผ่าน Open Source MIDI เป็นฟอร์แมตที่ใช้ในวงการดนตรีอย่างแพร่หลาย โดยมันไม่ได้เก็บเสียงเพลงโดยตรง แต่ทำหน้าที่เป็นชุดคำสั่งบอกให้เครื่องดนตรีเล่นเสียงไหนอย่างไร มาตรฐาน MIDI เวอร์ชันแรกออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และมีการอัปเดตครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบ เป็น MIDI สองจุดศูนย์ ซึ่งเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นการควบคุมความเร็วของเสียง การเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์และรองรับการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี Microsoft ระบุว่าการเขียน Windows MIDI Services ใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับ MIDI สองจุดศูนย์ โดยสามารถใช้รวมกับ MIDI เวอร์ชันเก่าได้ด้วย ทำงานรวมกับระบบ MIDI หนึ่งจุดศูนย์ เดิมได้โดยไม่มีปัญหา ระบบใหม่ยังรองรับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ ซี พี ยู แบบ หกสิบสี่ บิต รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ชิป อาร์ม หกสิบสี่ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนา ยู เอส บี MIDI สองจุดศูนย์ Class Driver ซึ่งเป็นไดรเวอร์ที่ช่วยให้อุปกรณ์ดนตรีที่เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี สามารถทำงานได้ทั้งในมาตรฐาน MIDI เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ และ สองจุดศูนย์ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ด้านดนตรีของญี่ปุ่น ระบบใหม่เริ่มทดสอบใช้งานแล้วในกลุ่มผู้ใช้งาน Windows Insider Canary Channel และ Microsoft ยังได้เปิดโค้ดซอฟต์แวร์ทั้งหมดเป็น Open Source ซึ่งผู้สนใจสามารถดูได้บน GitHub การพัฒนาครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้การใช้งาน MIDI ในคอมพิวเตอร์สะดวกและหลากหลายขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์จากทั่วโลกสามารถนำไปต่อยอดได้อีกด้วย
เพื่อนเพื่อนนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ